Bismillahirrahmanirrahim Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يُدْلِلْ فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون amma ba'du laqad qala ta'ala fil Qur'anin karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ta'awanu 'alan birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alan ismi wal udwan wattaquni ya ulil albab wa qala ta'ala Aidon kuntum khairu ummatin ukhriyat lin nas ตักมูรุนบินมาอูรุปตันฮาวนาอามินมุงคารวะตุมินนนาบิลลาอัสสลามุอะลัยกุมวะระห์มะตุลลอฮ์วะบเระกาตุขอความสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่านที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิดพี่น้องครับ การที่เราจะเข้าใจในเรื่องราวของอิสลามนั้นนะถามว่าเราจะทำยังไงที่ผมเคยบอกนะรายการทีวีศาสนาเนี่ยมีสามสี่ช่องนะถ้าเราดูมาตั้งแต่10บปีเพราะเขามีมาสิปีได้แล้วเนี่ยอิ่มไหมผมถามดูมาสิบปีแล้วเวลาดูแต่ละครั้งก็มีสมุดมีปากกาจด ข้อความที่สำคัญสำคัญแล้วก็ไปอบรมลูกหลานท่านสะอาเลมแล้วพูดแทนผมก็ได้นละใช่ไหมแต่ทุกวันนี้พี่น้องเวลาสิปีเนี่ยเราได้อะไรบ้างเวลาสิปีเราได้อะไรบ้างสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราในวันที่เราถูกแบกไปสู่หลุมศพฮะก็บอกมาแล้วไนะ ที่นบีบอกว่ากี้เนี่ยน่ากลัวน่ากลัวไหมเก่งดุนยาปากตลาดพี่น้องเออะโอยวายมารยาทเลวอเลมดุนยาโง่อาคิรอถึงเวลาหรือยังเนี่ยทุกวันนี้ดูสังคมทั่วๆไปอ่ะพี่น้องฉะนั้นถ้าพี่น้องอยู่บ้าน แต่ต้องอยู่ให้เป็นนะพี่น้องสามารถในการที่จะพูดใช้เรื่องราวของโลกดุนยานีได้ทั้งหมดเลยเหตุที่มันการันเกิดขึ้นนี่แหละสามารถที่จะพูดชี้ได้เลยทำไงอ่ะอาจารย์อ่านกุรานแล้วก็ดูความหมายไอ้นี้อ่านกุรานแล้วอ่านเพื่อจะไปเปิดงาน อ่านเพื่อจะให้จบไปปีละสองสาครั้งอ่านเพื่อประกวดให้เสียงดีถูกต้องครับถ้าอ่านถูกคูรุปถูกอักษรตยวิทยเป๊ะนั่นวายิบเลยแต่เรื่องวายิบอีกเรื่องหนึง่งทำไมคุณไม่ให้ความสาคัญล่ะอ่านและดูความหมายที่สิสทธิ์เก่าอารับเขาแปลว่าอย่างสวยสดงดงามดูหรือเปล่า <OM> ก็นี่ไงที่ผมใายภาพให้พี่น้องได้เห็น ka. ชีวิตในดุนยาเมื่ออัลลอฮ์ให้เราเกิดแล้วมีหน้าที่ไหมผมถามล้วฉันไม่มีหน้าที่ฉันไม่ได้เป็นอิหม,ม่าไม่ได้เป็นคอเตบไม่ได้เป็นมูอัดดินไม่ได้เป็นคณะกรรมการคนที่พูดอย่างนี้นะ่ะโง่สุดๆพี่น้องรู้ไว้ด้วยทําไมอ่ะหน้าที่ที่มีต่อตัวเองนะ่ะไม่มีเหรอน้าที่ที่มีต่ออัลลอฮ์น่ะไม่มีเหรอหน้าที่ที่มีต่อครอบครัวน่ะมีไหมหน้าที่ที่มีต่อสังคมนะ่ะมีไหมก็พูดกันแบบ อึมครึมสนุกสนานร่าเริงดีๆไพเราะไม่ใช่ผมครับพี่น้องมผมพูดแล้วพี่น้องต้องเห็นภาพสังคมที่มันเลววิกฤตที่มันเกิดทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะบ่าวในโลกดุนยานี่มันทรยศเป็นอิสลามก็ทรยศแล้วก็เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้คืออะไรว่ฟิลคอต อันตรายครับพี่น้องวาฟีอัลมาลีฮีผลของการเพิกเฉยหลักการมีอะไรครับมันรออามิงกุ้มใช่ไหมมุงกรรอนใครก็ตามที่เห็นเรื่องเลวร้ายในสังคมฟันอยู่ก็บยิบิยาดิจงให้เขาเปลี่ยนด้วยมือ ลงโทษได้ลงเลยถ้าไม่ได้เหตุเลวร้ายมันจะเกิดขึ้นหนักคำพูดถ้าเตือนไม่ได้หัวใจเคยคิดที่จะขอดุอาให้เขาเลิกสิ่งชั่วไหมตรงนี้ท่านจะไปวางที่ไหนสังคมทุกวันเนี้ยเป็นอิมามมีหน้าที่สรบันผืนแล้วเป็นหมืน่นเสื้อสรงแต่มาอวดสรบันเขาขายราคาผื้นละสี่หมื่นห้าหมืนหมดเงินไปกับเรื่องไร้สาระไมไ่นะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย คิดสิครับโลกดุนยานี่มันจะสลายอยู่แล้วเนี่ยถ้าเป็นคนนะเดินถือไม้ตุกตาจะคว่ำหน้าเมื่อไรไม่รู้เรื่องฉะนั้นอัลกอตรุลอาดีมการเพิกเฉยต่อหน้าที่อันนี้อันตรายอันใหญ่หลวงวะฟาซาดุลกะบีรความเสมเสียยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นวักติฟาอิลฟาดอิลสิ่งดีงามมันจะถูกซ่อนเล่นเอ้ย มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นสิคนมันพึ่งจะไอ้นั่นเดี๋ยวมันตะเลยพี่น้องวะล拉มูอันนาฟีกุมรอซูลลอฮาฟังให้ดีจงรู้ไว้เถิดท่านทั้งหลายในกลุ่มของพวกเจ้าน่ะมีรอซูลที่ชื่อมุฮัมมัดอยู่ใช่หรือเปล่าเราอยู่ที่อุกุมฟีกาซีริมมินัลอัมริลาอานิตตุมถ้านาบีมุฮัมมัดเนี่ย ไปเชื่อข้อเสนอของพวกท่านมากมายไก่กองนบีทําอย่างน้นสินบีทําอย่างนี้สินบีทําอย่างนั้นสิพวกท่านเดือดร้อนเอาถ้าจะเถียงโทรเลยครับศ8 1 38 45ด7 3โทรเลยเดี๋ยวฟังแล้วโทรเลยนี่คือความเลวร้ายของสังคมปัจจุบันนี้พี่น้องเงิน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  ลูกไม่ได้ละหมาดห้าเวลาแต่พ,อพ่อภูมิใจเวลาสิ้นปีไม่ได้โบ,บนัสบนแสดงว่าคนที่ทำให้ลูกเลว้ไม่ใช่คนอืน่นคือพ่อแม่ในบ้านพี่น้องผมบอกบางครอบครัวนะครับฟังให้ดีฉะนั้นวะซูฮูริรอซาอิลชัดเจนครับชัดเจนครับพี่น้องการที่เห็นเรื่องเลวร้ายนี่ หัวใจไม่ได้คิดที่จะขอดุอาหให้เขาเลิกเลยเนี่ยความดีมันจะถูกซ่อนเล่นความชั่วความตกต่ำมันจะประจักษ์ในสังคมคนละหมาดเยอะไหมที่เป็นมุสลิมแต่ไม่คุมศิษะพี่น้องจะตอบผมยังไงฮะ,สะแสดงว่าละหมาดไม่ได้มีผลอะไรเลยแต่ในตัวบทบอกไง อินนัสซาลาตะตันฮาอนินฟาซาอีวันมุงกัดแท้จริงการละหมาดนั้นมันจะยับยั้งไอเรื่องลานมกจกกระเป็ดและเรื่องมุงกัดทั้งหมดละหมาดยับยั้งได้หมดถ้าละหมาดแล้วไม่คุ้มหัวมีผลไหมผมถามมีผลไหมครับพี่น้องวกัตเอาดอฮัลลอฮุญฺญัลลอฮฺอะลาฟีกิตาบิฮิลอะซีมมันซิจะฮูฟินอิสลาม เพราะแท้ทีจริงอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะตาลานั้นได้ให้ความชัดเจนไว้นะในคำภีร์อันทรงเกียรติตาแหน่งของอัลอัมรุบินมาลุบันนายูนินมุกัดใอิสลามสำคัญขนาดนี้พี่น้องครับทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกอิหมามไม่ว่าจะเป็นลูกอาจารย์หลานอาจารย์ติดยากันเก็บทั้งหมดเพราะอะไรพี่น้องหาต้นเหตุได้ไหมละ่ะ พอจะ้็ไปสอนกีตาบุลลอพอจะก็ไปสอนเตหิตไม่ได้หรอกอาจารย์ที่นี่อาจารย์มาสอนไม่ได้สร้างความแตกแยกบางคนเป็นอิหมัมอะไรรู้ไหมที่ผมนี่ผมไม่ห้ามเลยนะเขาบอกอาจารย์ท่านจะบิดาจะทาเมาลิดจะทําชีริกจะทําสุนับให้อยู่กันปกครองง่ายๆนั่นแหละอิหมัมมันโคตรของความเลวให้พี่น้องรู้ไว้ด้วยทําไมอ่ะก็ยอมรับในสิ่งที่ผิดเนีย่ยพี่น้อง ผมให้คำตอบได้ไม่ใช่พูดแล้วให้คำตอบไม่ได้ก็มันราอมอีนกุ้มท่มยกตะกิ้งอะอะไรจะน่าเกียดไปกว่าการทำชิริกและบิดอะใช่หรือเปล่าพี่น้องอะไรจะน่าเกียดไปกว่าการทำรชรราารทำิริกและทำบิดอะว่าเบียนัสุบฮานะฮูวะตาลาอันนะมันซีลาตาฮูอาซีมะได้ให้คำอธิบายเอาไว้ว่าตำแหน่งของสิ่งสองประการนี้ ต่ามรูนับินมารูปตันเข้าหนานินมุกัดอาซิมใหญ่หลวงเกินฮัตตาอินนะหูสุบฮานะหูตะอาลาฟีบาดิลอายากดดะมหูอัลลัลอีมันจนกระทั่งอัลลอฮฺสุบฮานะหูตะอาลานั้นได้เอาการอีมันเนี่ยได้เอาสิ่งอันนี้น่ะมาไว้ก่อนการอีมันอะไรครับ ตะมุรุนบินมาอรูปตันฮานาอานินมุงกัดสั่งชายเรื่องดีและปามเรื่องชั่วนะเอามาไว้ก่อนการอิมานพ่่้องฟังให้ดีอัลลอฮีหัวอัลลุด,ดีนวาซาสุลอิสลามซึ่งเรื่องนี้มันเป็นรากฐานของศาสนาและมันเป็นแก่นของอิสลามอะไรครับกามาฟีเกาล,าลีตาอลาเหมือนกับที่อัลลอฮฺสุบฮานะฮูวาตาลาได้กล่าวว่า กุนตุม้มคอยรออมมาตินอุครียตินาสพวกท่านทั้งหลายนั้นเป็นประชาชาติที่ดียิ่งที่ถูกเกิดมาในมวลหมู่ประชาชาติทั้งหลายใครล่ะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการที่ตอบให้กับบรรดาซอฮาบะและคนในยุคต้นหมายถึงเราด้วยหมายถึงเราด้วยที่อลัลลอฮ์ชมเพราะอะไรนิดหนึ่งหาจุดที่อลัลลอฮ์ชมก่อนเพราะอะไร แต่งตัวสวยเหรอมรารยาทดีเหรอพี่น้องใจบุญเหรอปล่าตะมุรุนบินมาอรูพวกท่านสั่งชายกันในเรื่องดีวตันเฮาณานินมุงกัดและก็ปามกันในเรื่องชั่วก็อิหมามนำซะเองนะ่ะสิบิดะใช่ป่าแล้วมันจะเหลือไหมสังคมอะ่ะวตันเฮาณานินมุงกัดและก็ปามกันในเรื่องชั่ว วัตุมินนนาบิลละหลังจากนั้นก็อ ي มานต่ออัลลอฮ์นี่ไงพี่น้องแต่มูรูนบินมารูปเอามาไว้ท่านเฮานานินมุงกัดเอามาไว้ก่อนวัตุมินูนาบิลละเอามาไว้หลังและท่านทั้งหลายก็อีมานต่ออัลลอฮ์เจนไหมเนี่ยพี่น้องถ้าสังคมหรือมัสยิดหรือบ้านอะไรก็ตามขาดสิ่งสองประการนี้ไม่ต้องถามถึงความชั่วร้ายพอผมพูดถึงนี้แล้วเนี่ย พี่น้องยอมรับว่าอ๋อโลกดุนยาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เพราะอะไรสึนามิสิบกว่าปีมาแล้วยังไม่ลืมโควิด1 9มาพอจะหายมาอีกละลอกพี่น้องนึกไม่ว่ามันจะหายเมื่อไรคนที่เขายากไร้คนที่เขายากจนที่หาเช้ากินขํา เอากระทะมาจำนำเอาเครื่องขูดมะพร้าวมาจำนำเอาเอาสำรับที่เป็นอลูมิเนียมมาจำนำเนี่ยเขาจนสุดๆขนาดไหนพี่น้องและถ้าคนมีไม่บริจาคคนมีไม่ช่วยเหลือหาคำตอบที่นบีพูดเอาไว้วันกียาติตก่อนที่จะเกิดวันเกียมัติมันจะมีการฆ่ากันอย่างมากมายกายกอง จนกระทั่งคนที่ฆ่าเขาอะเมื่อฆ่าเขาแล้วเอฉันไปฆ่าเขาทำไมไอคนที่ถูกฆ่าฉันไปทำอะไรฉันอยู่บ้านเฉยๆเหมือนกันละซอยวากับไรที่ที่ดีๆไม่ไม่เกี่ยวนะผมพูดที่เลวอะเข้าไปสอนอิสลามได้ไหมในซอยวากับมียม马 มีโตสนุกมีบอลไก่มีหวยใต้ดินมีการพานันที่เข้าไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความชั่วพัฒนากายเป็นการยอมรับความชั่วพัฒนากายเป็นการยอมรับอิหม,าม่ามเฝ้าแต่กินบุญละหมาดยานาซะยกเสาเอกซักโทไปดูอาคู่กับพระในเซเว่นฮะ น,นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมฉะนั้นววลาอลามุสิรฟีฮาตักดีมผู้ที่เรียบเรียงหนังสือใครครับแซกบิมบัตจุลาซาอุดีที่ตาของท่านบอดสองครั้งท่านบอกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องเล่นลับที่เราไม่รู้เนี่ยที่อัลลอฮ์เอามาไว้ก่อน ตุมีนูนบินและเราก็ไม่รู้ถึงความเนน้ลับของมันก็แสดงว่าสำคัญไหมล่ะสำคัญไหมผมถามอิลลาอดาดุมัซาเนี่ยฮาเดนวะเนี่ยนอกจ,จากว่ามันจะต้องสำคัญอัลลอฮ์จึงเอาไว้หลังจากตุมีนูนหลังจากตะมุรุนบินมารูปะตันฮาวนาอานินมุงกัดทำไมล่ะครับ เมื่อสําคัญแล้วแม้ว่ามายาตรตบูอะไรที่มินันมาซอลิลอาซีมะอัลอามมะเวลาสิยามาฟีฮาดีฮินอัลรีสิ่งที่ติดตามมาในขณะที่สังคมตะม id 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 ุรูนับินมาอรูปัตันเฮาหน้าอันินมุกัดสิ่งที่ติดตามมาคืออะไรมินันมาซอลิฮิลอาซีมะประโยชน์อันใหญ่หลวงทั่วไปหมดครับพี่น้อง ว่าลาซิจมาฟิอาและอัสริโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ฟาอินนาฮายตัลมุสลิมว่ดรูรติหิมอิลัลอัมริบินมารุบวันนะญานินมุคัสซาดีดพี่น้องพอ่าความต้องการของมุสลิมและความจำเป็นของพวกเขาที่จะต้องเอาสิ่งสองประการมาใชา้ในสังคมนั้นซาดีดเป็นเรื่องหนัก ทำไมล้วครับลิซูฮูรินมาอาซีเพราะความชั่วมันขยายตัวไปทั่วหมดแล้วแม้กระทั่งในมัสยิดก็ยังมีคนพิการเขนไปขายหวยรัตตลีก็แสดงว่าไอ้คนที่ใส่หมวกกระเปียโพกสารบันเนี่ยมันเคยซื้อใช่หรือเปล่าพี่น้องนะฉะนั้นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคืออะไรกลัวซีดีผมเทปผมจะไม่ถูกออก Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.